รักเปิดเผย คู่รักตัวท็อปควงแขนเช็คอินญี่ปุ่น สยบข่าวลือเลิกเงียบ คบหาเป็นแฟนกันมานานกว่า 6 ปีสำหรับคู่รักซุปตาร์สุดฮอตแดนมังกร ลู่หาน และนางเอกดัง กวนเสี่ยวถง แม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกสื่อจนเกิดกระแสข่าวเมาท์ข่าวลือว่าเลิกกันบ่อยๆ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังเหนียวแน่นมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคม 2023 ที่ผ่านมา มีแฟนๆ พบเห็นคู่รักลู่หาน เสี่ยวถง ควงคู่กันไปเที่ยวญี่ปุ่น มีการเผยภาพทั้งคู่อยู่ที่ตลาดปลาโอตารุ ฮอกไกโด แม้จะเป็นภาพเพียงด้านหลัง แต่แฟนๆ ก็เชื่อว่านี่คือลู่หาน เสี่ยวถง และล่าสุดมีการยืนยันชัดเจน หลังจากที่แฟนๆ ได้พบทั้งคู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งลู่หาน เสี่ยวถง ก็ยินดีให้แฟนคลับได้ถ่ายรูปก่อนที่จะนำมาโพสต์ในโลกออนไลน์